안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกะกะเกาหลี Channel ค่ะ ก่อนไปเริ่มเรียนนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนต่อไปด้วยนะคะ บทนี้ค่ะเราจะมาเรียนไวยากรณ์ตัวนี้เลยค่ะ อยากในภาษาเกาหลี คำว่าอยากในภาษาเกาหลีนะคะ มันจะมี 2 อันนะ มันก็จะใช้กับกริยานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับกริยา AV หรือว่ากริยาการกระทำนะคะ ก็มาตัดดาทิ้งค่ะ แล้วก็ถ้าใช้กับตัวเองนะคะ บอกว่าตัวเองอยาก ฉันอยากอะไรอย่างนี้นะคะ จะใช้โกชิปตาค่ะ แต่ว่าถ้าใช้กับคนอื่นนะคะ เวลาที่เราบอกว่าคนอื่นเขาอยากนะ จะใช้โกชิปพอฮาดาค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำแรกนะคะฮาดา ฮาดา แปลว่าทำค่ะ ตัดดาทิ้งนะคะ เดี๋ยวคำว่าฮาค่ะ แล้วเราก็ใส่โกชิปตาเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใช้กับตัวเองนะ อันนี้ยังอยู่ในรูปรากศัพท์อยู่นะคะ เวลาเอาไปใช้ก็ต้องผันด้วยนะคะ อันนี้เราจะผันแบบสุภาพไม่ทางการนะคะ ก็จะเป็นฮาโกชิพอโย ฮาโกชิพอโย อยากทำ ถ้าใช้กับคนอื่นนะคะ เราบอกว่าคนอื่นเขาอยากนะคะ จะใช้โกชิพอฮาดาค่ะ อันนี้ก็อยู่ในรูปรากศัพท์นะคะ ก็ต้องผันด้วยนะคะ เวลาไปใช้นะ ก็จะเป็นฮาโกชิพอเฮโย ฮาโกชิพอเฮโย อยากทำ คำที่สองค่ะ ซาดา ซาดา แปลว่าซื้อนะคะ ตัดดาทิ้งค่ะ เหลือคำว่าซานะคะ แล้วเราก็ใส่โกชิปตาเข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือใช้กับตัวเองนะคะ บอกว่าฉันอยาก ก็จะเป็นซาโกชิพอโย ซาโกชิพอโย อยากซื้อ ถ้าใช้กับคนอื่นนะคะ เราบอกว่าคนอื่นอยากนะคะ ก็จะใส่โกชิพอฮาดาเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นซาโกชิพอเฮโย ซาโกชิพอเฮโย อยากซื้อ คำที่3ค่ะ มอกตา มอกตา แปลว่ากินนะคะ ตัดดาทิ้งค่ะ เหลือคำว่ามอกนะ แล้วเราก็ใส่โกชิปตาเข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือใช้กับตัวเองนะคะ ก็จะเป็นมอกโกชิพอโย มอกโกชิพอโย อยากกิน คราวนี้ถ้าใช้กับคนอื่นนะคะ เราบอกว่าคนอื่นเขาอยากนะคะ ก็จะใส่โกชิพอฮาดาเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นมอกโกชิพอเฮโย มอกโกชิพอเฮโย อยากกิน คำที่4ค่ะ อิกตา อิกตา แปลว่าอ่านนะคะ ตัดดาทิ้งค่ะ เหลือคำว่าอีกนะคะ แล้วเราก็ใส่โกชิปตาเข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือใช้กับตัวเองนะคะ ก็จะเป็นอิกโกชิพอโย อิกโกชิพอโย อยากอ่าน คราวนี้ถ้าใช้กับคนอื่นนะคะ เราบอกว่าคนอื่นเขาอยากนะคะ เราก็จะต้องใส่고 싶어 하다เข้าไปค่ะ ก็จะเป็น 읽고 싶어 해요 읽고 싶어 해요 อยากอ่าน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ 주말에 뭘 하고 싶어요? 주말에 뭘 하고 싶어요? สุดสัปดาห์นี้อยากทำอะไรคะ 주말ค่ะแปลว่าสุดสัปดาห์นะคะ 에 เป็นตัวชี้เวลาค่ะ ส่วนคำว่า 뭘 นะคะ ย่อมาจากคำว่า 무엇ค่ะ ที่แปลว่าอะไร ใส่กับตัวชี้กรรม을นะคะ แล้วก็ 하고 싶어요 มาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 하다 ทำ ประโยคที่2ค่ะ 자동차를 사고 싶어요. 자동차를 사고 싶어요 อยากซื้อรถ 자동차ค่ะแปลว่ารถยนต์นะคะ 를เป็นตัวชี้กรรมค่ะ ส่วน 사고 싶어요 นะคะ มาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 사다 ซื้อ ประโยคที่3ค่ะ 우리는 해외여행 가고 싶어요. 우리는 해외여행 가고 싶어요 พวกเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศ 우리แปลว่าพวกเราค่ะ 는นะคะเป็นตัวชี้หัวเรื่องนะคะ ส่วน 해외แปลว่าต่างประเทศค่ะ แล้วก็คำว่า 여행 가고 싶어요 นะคะ มาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 여행 가다ไปเที่ยว ประโยคที่4ค่ะ 오빠가 피자를 먹고 싶어 해요. 오빠가 피자를 먹고 싶어 해요 พี่ชายอยากกินพิซซ่า โอปป้าค่ะแปลว่าพี่ชายนะคะ กาเป็นตัวชี้ประธานค่ะ 피자ก็คือพิซซ่านะคะ 를เป็นตัวชี้กรรมค่ะ ส่วน 먹고 싶어 해요 นะคะ มาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 먹다 กิน ประโยคที่5ค่ะ 친구가 이름을 바꾸고 싶어 해요. 친구가 이름을 바꾸고 싶어 해요 เพื่อนอยากเปลี่ยนชื่อ 친구แปลว่าเพื่อนค่ะ กาเป็นตัวชี้ประธานนะคะ 이름แปลว่าชื่อ 을เป็นตัวชี้กรรม แล้วก็ 바꾸고 싶어 해요 มาจากกริยาตัวนี้เลยค่ะ 바꾸다แปลว่าเปลี่ยนนะคะ ต่อไปประโยคที่6ค่ะ 엄마가 일본 음식을 드시고 싶어 하세요. 엄마가 일본 음식을 드시고 싶어 하세요 แม่อยากทานอาหารญี่ปุ่น 엄마ค่ะแม่ กาเป็นตัวชี้ประธานนะคะ 일본นะคะญี่ปุ่น ส่วน음식แปลว่าอาหาร 일본 음식ก็คืออาหารญี่ปุ่นนะคะ 을เป็นตัวชี้กรรม แล้วก็드시고 싶어 하세요 มาจากกริยา드시다นะคะ ที่แปลว่ารับประทานค่ะ อย่าลืมจดศัพท์ท้ายบทไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 다음 영상에서 뵙겠습니다.